สวัสดีครับผมจะมาเล่นเกม แล้วก็อะไรนะ
ยิงปืน
เกม ยิงปืน โอเค
ก็ใช่ โอ้
ให้สเปีย ซาบะ ก็จะเอา ไฟมา ฮะ เออ เออ ไหนวะ เหมือนกำลังคัดเกมเพื่อจะคัดเกมจะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผม
นิ่งกันจอยกันไหม
ไม่คิดแชนแนลครับผม เรามาเล่นครับผม
เหมือนจะมีช่องเหมือน
วันนี้ผมจะมาเล่น
อีกช่องหนึ่งนะ
เกมยิงปืนนะครับ
ใช่นี่เพื่อนผม เราก็จะมาเพื่อน เอาไป
ให้ดูปืนผมครับ
เริ่มเลย มันปืนโหดกว่าผม
อ๋อ
น่าจะยากมาดู
นี่ครับปืนผม ผมใช้ มีสามนัด
หนึ่งสองสาม
ผมจะไป ครับ เราจะ
เอาย่อไว้เอาย่อย่อย่อเอาย่อย่อย่อเอาย่อย่อย่อหัวเป็นไฟย่อย่อย่
ผมจะเล่น ปืน โอ้กำลัง
ย่ย่อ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 ย่
โอ้
ไม่เล่นเกมกัน
เรียนด้วยผมจะเป็น
เทอร์โบเทอร์โบ Come on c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 ome on man เย่เย่เย่แล้วแม่บอกคง
ผมจะเล่น
เอาย่อย่อย่อ
ปืน
เข้าเรตูดเออ
ผมจะ
อะไร
จริงครับผมจะได้
ว้าแบบเราเชิญ มาดิ
อะไร โอ้โหไม่ใช่ทีมนี้ครับมันไม่ใช่ทีมนี้ครับพูดทีครับไม่ใช่ทีมนี้ครับไม่เป็นไรต่อสู้ทีมครับ
เอ้ยแม่งโคตรยากเลย ใช่ไหมเพื่อนเพื่อน เราเคารพ
เย่เย่ครับ
เอาย่อย่อย่อเราเคารพพวกเขาเราต้องย่อกว่าเขานะครับ แถมกูต้องวิ่งไม่ได้เลย ป้าจะไปตายตายตายโอ้ยงงแล้ว โอ้ยบักคำแม่บักอ้ว ผมพูดจาเป็นสุภาพนะครับขออภัยด้วยนะครับ
ไปเต้นไหนพี่
ไหน โอ้ยทำไมแคสเกมล่ะกลัวกู330 องศาไม่ได้เลย ด้วยจะใครเล่นสไนใครเล่นสไนไม่มีใครเล่นนะสไนอ่ะเฮ้ยกูชนะ เย้
เอาเอ้ย
ที่ไปบ้านพี่ไปได้ ที่ไปได้อีกนะ ไปได้บ้านโอเค ชนะผมชนะ เนี่ย
เฮ้ยผมจะตายแล้วโอ้โหเฮีย
ใช่ ใช่
ผมตาย ไม่ต้องตายครับ
เก่าเราเล่นกับผมเล่นซ้ำอ่ะ ยิ้มไปกูไม่ใช่ แต่ก็ชนะนี่ว้าวเว้ย กูเล่นด่านนี้กูเริ่มเก่งขึ้นนะ ขนาดมึงตัวเก่งกว่ากูนะ กูยังเล่นได้เลย
คนดูตรงนี้ครับ เออ
ไป
เอง
ใครอยากลองเล่นก็เล่นนะครับเป็นคำเด็กกล้า
เดี๋ยว ตรงนี้ คุณเลยครับ
สายย่อไม่หยุดไม่หยุดสายย่อไม่หยุดไม่หยุดไม่อยากหยุดหยุดสายย่อสายย่อสายย่ออุ้ยสายย่อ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 
เออ
สายบอกควายเชือก
แล้วการไม่เอาเก็บไว้ในที่นี้แล้ว
ว้ายตายหาไปเลยมันจะตายตาย
NCE 1นะครับโอเคผมจะมาเล่น
เดือด
NCE 1นะครับ เป็นยังไงนี้กัน
กูแค่เกมอยู่
แต่รู้สึก
จะ
นะครับ เล่นดันซ่อมสำเร็จ
ดี
มันผมเล่น
ไหลยืมเพื่อนนึง
เราไปดูครับ
ว่า
กันนะครับ
เอาย่อย่อย่อเอาย่อย่อย่อ
นะครับ เราไป ต้องต่อสู้กัน
เอาย่อย่อย่อ
เออ ทีนี้ก็ต่อสะพานนะครับ
มาเต้นใจย่อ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 เอื้อ
ทีนี้ก็ เฮ้ย
ผู้หญิงกูตาย เราจะมาเล่นของแรงกัน
เข้าเลยครับ สารเคมี
อ้าว
ชีวภาพครับ
มึงนี่แม่
ออกไม่เลยครับไม่มีภาษีอะไรครับ
มึงฟันมึงได้บุฟันมึงได้บุ
ไม่ใช่ครับพูดผิด
ฟันมึงได้ฟันฟันฟัน โอ้โห เยอะโจเยอะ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  เยอะ
นี่ทำไมร้อง
ครับ
ผมเอาดอทเลยครับ
กูชนะเหรอเย่ชนะ
นี่ผมมีปืนด้วยครับผมล้อเล่นครับผมไม่มีครับ
วันนี้วันอาทิตย์
ลูกที่เธอไม่เปิดแม่ชื่นใจ
เชี่ย
เว้ย
โรงเรียนอนุบาล
ไอ้เชี่ยตายเลย
เขาก็จะสิวะ ที่ให้กูจบแล้วนะ
เดี๋ยวไม่เจอ ไม่ใส่ข้างแล้ว
ภารกิจ ยกสูง ก็จะไม่สูง ยกสีทองครับ อยากเล่นยกสีทองจัง
ตามไม่โดน ใช่ ง่ายมากครับระเบิดก็ไม่โดน เดี๋ยวว่ามันไม่เพียงเลย เออไม่เลย อ้าวยิงไม่โดนเฉยเลย
แค่ทีมเล็ก
ใช่ใช่ ใช่ใช่ Let's go
What the fuck is that?
ตรงนี้แหละ
เชิญ
เฮ้ย
เชิญ
อะไรวะ
บอกว่าเชิญแล้ว เชิญแล้ว
หมดเลยครับ ตายหมดเลยครับ เฮ้ยโดนซะด้วยเชี่ย
เอาวัดเดอะ
มันต้องเป็นคนแน่นอนตุ้มเมชอ นี่ครับคือโคโนครับ
กูกำลังจะเล่นบันไดเลื่อน
เฮ้ยไปลั่นไปลั่น กระโดดข้ามหัวครับโอ้โหว่า ไปข้ามหัว
อาย่อย่อย่ออาย่อย่อย่อ
ไม่มีเลย
อาย่อย่อย่อมาเต็มใจย่อย่อย่อ
โอ้โหชิ
มัน the fuck มึงไม่ย่ออะไรตรงนี้ไม่ต้องรู้
หัว
รู้สึกว่า ไม่ใช่นะ นี่ใช่เพื่อนกันไหมเนี่ยไม่ใช่ใช่ มันมองฉันมานะครับโอ้โห้
โอ กูแพ้
ปืนเพื่อนกู อย่าเล่นกันมานะเอื้อโอ้ยไม่เพื่อนกู
เอางี้ผมจะบอกครับมี ข้ามไปไหม
มันมีเชือก
โอ้ย
อ้าว
เดี๋ยวผมก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมเล่นครับ
เดี๋ยวนะ
ที่ แล้วก็ประตู ประตูไม่ใช่ประตู
วันนี้กูไม่ชอบนี่แหละวันนี้แหละ
โต๊ะ
มา เราจะกะลิ
ตายกูว่าแล้ว ไม่รอดครับบอก ระวังข้างหน้ามึงมี
ทีมนั้นมี3 คนนะครับ
มันบุ้มแน่นอน
สู้คนเดียวได้ไหมครับไม่รู้
ป้าง
กูเห็นเดี๋ยว ไม่ได้นะครับ
ผมจะเล่นปืนใส่กลนะครับปืนใส่กล ปืนใส่กลครับปืนใส่กล ยังไงกูเห็นแล้ว
ทำไมกูแพ้
เอ้ยหลบได้หลบ professional
ไป
คือเป็น professional
แยกนี่ไปทางนี้
โอเคครับผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe
กดไลค์กดแชร์
เพื่อติด ตาม คลิปต่อไปด้วยนะครับ
คลิปใหม่
ลาไป
อย่าเพิ่งรอ
ครับ
เอื้อ ลาเร็วจังวะ
อ๋อมาดูคลิปของตัวเองสักหน่อย
ยังไม่ใช้ได้
ไอ้เหี้ย
โอ้โหฟินิชูฟันละฟักยู มันชักได้ครับไอตัวนี้มันมีปืนโหด ยิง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 ใช่งั้นแหละเพื่อน ถ้าเกชนะก็จะให้ขนมฟรีทองนะฉันจะให้ยกฟรีทอง แก ฉันจะให้แกยกฟรีทองนะ ไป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  go go go
ไปดูวิดีโอดีกว่าเชี่ย
พี่ตรงนู้นน้องไปตรงนู้น พี่จัดการตรงนี้เอง
วิดีโอ จัดการ
เพื่อ นี่เกาะเหรอ
จัดการตัดต่อครับ
ไอ้เจ๊ ไอ้เจ๊ กูลงออกได้ไง เฮ้ย กูทำไมกูลง ขออภัยด้วยนะครับ มันรู้สึกมันเด้งออกเลยครับ จอย โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย อย่าเล่นของมันเลย เพื่อนๆ ผมก็ แต่รู้ไหมว่าเพื่อนจะตายไหม
Alliance wins.
เดี๋ยว
Round start.
มันชอบตายก่อนคนแรกเลยว่ะ
First blood. Double kill. Reloading. Invincible. Invincible. So crazy.
กินน้ำยาว
Reloading.
กี่เดือนที่ผ่านมา
Alliance wins. Round start.
น้องไป
Fire in the hole.
เฮ้ย
Unstoppable.
เอื้อ
Double kill. Round start.
สวัสดี ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดซับสไครบ์ให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ผมด้วยนะครับ ตามคลิป อย่าลืมติดตามคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ลืม